นะคะนี่แคลเซียมเม็ดแคลเซียมเม็ดอะไรอีกคะลูก ผงฟูกับเบกกิ้งโซดาคือตัวเดียวกันนะคะ
น้ำมัน
น้ำมันพืชอยู่ตรงนู้นน้ำมันพืช
มรกต
นี่น้ำมันพืชนี่น้ำมันพืชนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ยาลดกรดชนิดผง
ยาลดกรดชนิดผงคืออะไร เด็กๆเคยเห็นไหมยาลดกรดชนิดผง อีโน เคยกินไหมเคยกินอีโนไหมใช่ค่ะยาลดกรดชนิดผงก็คืออีโนแล้วมีอะไรอีกคะ ยาลดกรดชนิดผงน้ำมะนาวน้ำมะนาวน้ำมะนาวหรือว่าน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนี่นะคะ
น้ำมะนาว
นี่คือน้ำมะนาวแล้วมีอะไรอีกคะลูก
น้ำ
น้ำนู่นอยู่ในขวดคิตตี้แล้วอะไรอีกคะ
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารเมื่อกี้เขาใช้สีแดงไปแล้ว กลุ่มนี้จะเอาลาวาสีอะไรดีคะ
อยากได้สีแดงครับสีส้ม
สีส้มไม่มีเหลือสีเหลืองกับสีเขียว
สีเหลืองครับสีเหลืองมะนาว
เอาสีเหลืองนะเดี๋ยวเราใช้สีเหลืองนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานอยู่ทางด้านนู้นเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ผมเคยใช้กัน
นะน้ำยาล้างจานอันนี้ครูแบ่งมานะคะ
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันนี่ไงดินน้ำมันเราสมมุติว่าเป็นภูเขาไฟ แก้วน้ำอันนี้นะคะ แก้วน้ำ
ถาด
ถาดหรือจานก้นลึกโอเคแล้วอะไรอีกคะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำแก้วน้ำแล้วไงแล้วอะไรอีก
ชามและช้อนชา
ชามและช้อนชานี่นะคะ